ไขปริศนาโลกปรากฏการณ์ตอน ธารน้ำแข็ง แอนตาร์กติกเป็นทวีปที่อยู่ทางตอนใต้สุดของโลกและหนาวเย็นที่สุดอีกด้วยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของพวกเรา ท่ามกลางโลกของธารน้ำแข็งที่แปลกประหลาดการบินเหนือผืนดินที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งในวันนี้มันยากที่จะเชื่อว่าเมื่อก่อนที่นี่มีอุณหภูมิอบอุ่น จากนั้นประมาณ สี่สิบสาม ล้านปีที่แล้วอุณหภูมิมีการเปลี่ยนแปลง อุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศาปกคลุมขั้วโลกในน้ำแข็งนี่เป็นครั้งแรกในโลกที่ประวัติศาสตร์ยุคน้ำแข็งก่อตัวได้ สายธารน้ำแข็งประกอบกันขึ้นเป็นน้ำแข็งหนากว่า สี่พัน เมตร จากแอนตาร์กติกไปยังอเมริกาใต้ และธารน้ำแข็งของพาตาโกเนีย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด อุทยานแห่งชาติลอสกลาเซียได้รับการประกาศว่าเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ เปริโตโมเรโนเป็นธารน้ำแข็งที่โด่งดังท่ามกลางธารน้ำแข็งทั้ง สิบสาม ของพาตาโกเนีย มันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆ สถาปัตยกรรมรอบๆจุดเยือกแข็งทำให้เกิดรูปร่างที่แปลกประหลาด รอยแยกที่อยู่บนทุ่งธารน้ำแข็งได้เรืองแสงสีฟ้าขึ้น มันเกิดจากการสะท้อนกลับของแสง เห็นได้ชัดว่าสิ่งที่นักท่องเที่ยวพบว่าน่าหลงไหลจริงๆแล้วไม่มีอะไรนอกจากมวลของหิมะที่อัดกันแน่น เมื่อผลึกน้ำแข็งจมลงบนพื้นโลกมันกลายเป็นทรงเหลี่ยมอย่างรวดเร็ว หิมะที่แน่นหนาซึ่งค่อยๆอัดแน่นเป็นชั้นน้ำแข็งที่แข็งตัว อัตราของการรวมตัวกันขึ้นอยู่กับการสร้างหิมะใหม่และอุณหภูมิ เมื่อชั้นของน้ำแข็งถึงความหนาอย่างน้อย ยี่สิบ เมตร มันจึงกลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหยุดได้ ภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วงธารน้ำแข็งไหลลงไปที่หุบเขาที่เหมือนกับมวลที่เหนียวหนืด ซึ่งวิธีนี้ทำให้น้ำแข็งของเปริโตโมเรโน ไหลตรงไปยังลาโกอาร์เจนติโนประมาณ สอง เมตรทุกวัน เราออกจากอเมริกาใต้ และมุ่งหน้าไปยังธารน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศส ลาแมร์เดอคลาส ทะเลน้ำแข็งเต็มไปด้วยร่องรอยและรอยแตกไปทั่วซึ่งเป็นน้ำที่ละลายไหลเข้าไปยังส่วนที่ลึกของธารน้ำแข็ง เทือกเขามองบลังที่ใหญ่โตที่อยู่ด้านข้างของ White Mountain คือธารน้ำแข็งที่มีความเคลื่อนไหวมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ในยุคหิมะที่หนาวเย็นส่วนที่ยื่นออกไปด้านหน้าของธารน้ำแข็งเพิ่มขึ้นลึกลงไปที่หุบเขา เมื่อหิมะมีปริมาณน้อยลงและอุณหภูมิสูงขึ้นพวกมันจะถอยร่นลงไปอีกครั้ง ด้วยสภาพอากาศของโลกที่อุ่นขึ้นเป็นเวลาหลายๆทศวรรษแล้วที่ขณะนี้ธารน้ำแข็งถอยร่นไปเรื่อยๆ แมร์เดกลาสเป็นตัวอย่างของยุคอิมเพรสชันธารน้ำแข็งมีโครงสร้างที่ไม่แข็งตัวแต่มีการเคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอ เรากำลังร่วมกับนักวิจัยลุกมรูเพื่อเดินทางไปยังสถานีวัดธารน้ำแข็งที่น่าตื่นเต้นที่ตั้งอยู่ใต้ธารน้ำแข็งไดจองเดีย สิ่งที่อยู่ด้านบนเรียกว่า Glacier Sole ซึ่งเป็นเครื่องหมุนวงล้อการวัดขนาดเมื่อมันเคลื่อนที่ ลุกสามารถอ่านความเร็วที่มวลของน้ำแข็งเลื่อนลงไปที่หุบเขา ประมาณ ห้าสิบห้า เซนติเมตรต่อวัน หนึ่งปีครึ่งของการเคลื่อนที่ของธารน้ำแข็งแสดงถึงการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว ภายใต้แรงกดดันของน้ำหนักของมันน้ำแข็งที่อยู่ชั้นล่างจะกลายสภาพ มันกลายเป็นสิ่งที่หล่อหลอมได้และไหลไป นอกจากนี้ชั้นบางๆของน้ำที่ละลายทำให้ธารน้ำแข็งลื่นไถลเหนือหินแข็งชั้นล่างที่อยู่ใต้ชั้นดินที่ขรุขระได้ง่าย ถ้าพื้นดินมีสภาพที่ไม่เท่ากันจะเกิดเป็นรอยแยกลึกบนพื้นผิว ธารน้ำแข็งทิ้งร่องรอยไว้ให้ตามเส้นทางต่างๆทั่วเทือกเขาแอลป์ รูปร่างของมันมีผลกระทบต่อภูมิประเทศอย่างลึกซึ้ง บริเวณที่น้ำแข็งมีการล่าถอยจากหุบเขา มนุษย์เข้าไปจับจองบนพื้นที่เหล่านั้นเป็นที่อยู่อาศัย เรากำลังติดตามพื้นที่ของโรนวาเล่ ที่ครั้งหนึ่งถูกปกคลุมไปด้วยก้อนน้ำแข็ง วันนี้หุบเขานี้เป็นบริเวณที่ตั้งของชุมชนที่ขยายตัวจากสวิตเซอร์แลนด์เข้าไปในฝรั่งเศส ปลายทางของพวกเขาคือธารน้ำแข็งอาเลชที่ใหญ่ที่สุดในเทือกเขาแอลป์ แม่น้ำน้ำแข็งขนาดใหญ่ยาวถึง ยี่สิบสอง กิโลเมตร พระอาทิตย์ขึ้น เน้นให้เห็นเส้นเลือดสีดำในน้ำแข็ง ซึ่งเป็นโคลนเศษตะกอนที่โดนธารน้ำแข็งพัดมา กระแสของน้ำแข็งและก้อนหินที่หนักขัดถูหินร่องรอยบนทางลาดของภูเขาแสดงถึงอดีตของอเลชว่า เคยมีขนาดใหญ่กว่านี้มาก มันไปถึงส่วนยอดของรอยครูดของธารน้ำแข็งที่มีสีจางๆ เราออกจากธารน้ำแข็งที่ทรงพลังและโคลนของอเลช และเดินทางไปยังเทือกเขาเออร์ซันเอลป์ในออสเตรีย ที่นี่เรากำลังค้นหาร่องรอยของธารน้ำแข็งที่หายไปให้เจอ เราอยู่บนเส้นทางไปที่ฮินเทอร์ไอส์เฟิร์น ที่อยู่ด้านหน้าของเราเคยมีธารน้ำแข็งปกคลุมอยู่ทั่วไปหมด ที่ซึ่งนักธรณีวิทยาน้ำแข็งและธารน้ำแข็งลุดวิกบราวน์รอเราอยู่ เขาแสดงให้พวกเราเห็นร่องรอยที่ยังคงเหลืออยู่ของถ้ำธารน้ำแข็งที่เคยมีขนาดใหญ่ ก้อนน้ำแข็งที่เราเห็นกำลังละลายในอากาศที่อบอุ่นของเทือกเขาแอลป์ ในไม่ช้าถ้ำธารน้ำแข็งจะถล่มลงมาจนหมด ลุดวิกบราวน์มีความกังวลเป็นอย่างมาก เขาสังเกตการกระบวนการซึ่งได้รับผลกระทบทั่วทั้งเทือกเขาแอลป์ ซึ่งมีความไวอย่างยิ่งต่อภาวะโลกร้อน ธารน้ำแข็งถอยร่นมา กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีท่ามกลางอุณหภูมิเฉลี่ยบนโลกของเราที่เพิ่มสูงขึ้นโดยประมาณหนึ่งองศา แต่ในเทือกเขาแอลป์มันเพิ่มขึ้นกว่าสององศาเพราะธารน้ำแข็งที่หายไปทำให้ก้อนหินบนภูเขามีความร้อนเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก น้ำที่ขุ่นมีสีเทาคือสิ่งที่หลงเหลืออยู่จากการละลายของธารน้ำแข็ง มันคือสิ่งที่น้ำที่ละลายจากธารน้ำแข็งพัดพามาจากก้อนหินแล้วกลายเป็นโคลน เรากำลังบินอยู่เหนือเวนักเฟน ที่นี่ก็เช่นกันเราพบฝุ่นหินสีดำซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้พื้นผิวมีความร้อนสูงขึ้นมาก น้ำแข็งจะละลายกลายเป็นลำธารจำนวนนับไม่ถ้วน ลุดวิก บราวน์กำลังพาพวกเราไปที่จุดวัด ที่เป็นจุดหลักแห่งหนึ่งซึ่งเขาจะจุ่มแท่งไม้ลงไปในน้ำแข็ง รอยที่เกิดขึ้นทำให้เขาอ่านระดับของการหดตัวลงได้
Wir sind hier.
เราอยู่ที่จุดหนึ่งห้าสองครับในตอนนี้ และนี่คือความลึกคร่าวๆที่น้ำแข็งละลายเมื่อปีที่แล้วซึ่งก็มากกว่าสามเมตร เฟเนกเฟนค่อยๆลดลงตั้งแต่กลางศตวรรษที่สิบเก้า เมื่อถึงปีคริสตศักราช สองพันหก มันสูญเสียไปประมาณสองในสามของมวลน้ำแข็งแล้ว การวัดแสดงให้เห็นว่าธารน้ำแข็งมีการถดถอยเพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งธารน้ำแข็งกำลังจะตายถ้ายังมีแนวโน้มอย่างนี้ต่อไปในเวลาเพียงไม่กี่ร้อยปีเฟเนกเฟนจะหายไปหมด นักวิจัยสร้างหลุมในน้ำแข็งด้วยการใช้ไอน้ำร้อนเพื่อจุ่มเครื่องวัดขั้วโลกตัวใหม่ลงไป
Das Ganze muss
เอ่อเครื่องวัดทั้งแท่งเนี่ยนะครับ จะต้องดำดิ่งลงไปในความลึกประมาณสิบสองเมตรนะเยี่ยมเลยตอนนี้คุณดึงออกมาได้แล้วฮะ เพราะว่าน้ำแข็งที่ปกคลุมธารน้ำแข็งลดลงอย่างรวดเร็ว
Ne,
เสาที่มีความยาวสิบสองเมตรจึงถูกนำมาเปลี่ยนบ่อยขึ้น
Stamina. So, runter damit. Gut, das wäre gut. Druck's ein bisschen runter. So, gut.
ที่สถานีวัดที่ระดับความสูง สองพันหกร้อยสี่สิบ เมตร ลุดวิก บราวน์บันทึกปริมาณน้ำที่ละลายของเฟนักเฟนว่าหายไปเท่าไหร่ การวัดที่ดำเนินมาหลายปีแสดงให้เห็นว่าแม้ว่าตะกอนจะลดลงแต่ปริมาณของน้ำที่ละลายกลับเพิ่มขึ้น พูดง่ายๆว่ามวลของธารน้ำแข็งลดลงอย่างรวดเร็ว ในระยะยาวเทือกเขาแอลป์อาจจะเหลือแต่ก้อนหินที่เปลือยเปล่าเป็นส่วนใหญ่ น้ำจากธารน้ำแข็งยังคงเป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ แต่คาดการณ์ว่าอนาคตนั้นอาจมืดมน นักวิจัยกลัวว่าน้ำดื่มจะกลายเป็นสิ่งที่หายาก และไม่เพียงเท่านั้น มันยังขาดแคลนกระแสไฟฟ้าจากสถานีพลังงานน้ำที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผลลัพธ์ต่อมาสำหรับอวสานของธารน้ำแข็งคือแผ่นดินถล่มเหมือนอย่างนี้ในไอเกอร์ ซึ่งชั้นดินที่อยู่ใต้ธารน้ำแข็งไม่ยึดเกาะกันไว้ ก้อนหินกลายเป็นดินร่วน โดยปกติหิมะธารน้ำแข็งจะทำให้การถล่มช้าลง แต่ด้วยฝนที่ตกหนักจึงเร่งให้เกิดแผ่นดินถล่มและน้ำไหลบ่าไปทั่วชุมชนที่อยู่อาศัย ก้อนน้ำแข็งที่ลอยแสดงให้เห็นว่าเรากลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้นการเดินทางของพวกเรา แม้แต่ในทวีปแอนตาร์กติก ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆของก้อนน้ำแข็งจากยุคแรกๆก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศที่เห็นได้ชัด ธารน้ำแข็งให้ทิวทัศน์ตามธรรมชาติที่น่าตื่นเต้นเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ น้ำแข็งที่เก่าแก่ที่สุดที่ทับถมในทวีปแอนตาร์กติกเป็นที่สนใจแก่นักวิจัย สิ่งที่อยู่ในแกนโลกที่พวกเขาเจาะได้จากส่วนที่ลึกคือประวัติศาสตร์ของภูมิอากาศ ก๊าซเรือนกระจกถูกขังไว้ในธารน้ำแข็งหลายพันปีมาแล้ว จากข้อมูลในอดีตนักวิทยาศาสตร์พยายามที่จะทำนายว่าภูมิอากาศในอนาคตจะเป็นอย่างไร ไม่แน่พวกเขาอาจจะหาข้อสรุปได้ว่าโลกของเรากลายเป็นอย่างที่มันเคยเป็น คือ ไม่มีน้ำแข็งและธารน้ำแข็ง